สิอันนี้สัมภาษณ์พี่หนึ่ง
สังคมมืดมน
สัมภาษณ์เลยเหรอวะ
ลุงพล
เสียงมันบ่กวนบ่
ถูกคนกล่าวหา ไรธรรมเมตตา มองหาความยุติธรรม สวรรค์เบื้องบน
เมื่อวานที่เห็น เมื่
ช่วยดล
อวานนี้พอแม่เห็น
ให้พ้นโทษทัน
พอได้ทราบตอนนั้นคืออยู่หน้าศาลใช่ไหมครับ
อาญาสวรรค์
ตอนนั้นคือที่พอได้ยินความรู้สึก
ช่วยนำความยุติธรรม
ก็มีความรู้สึกเสียใจว่า
ครับ
เราก็ไม่อยากละเมิดศาลเนาะว่าในสิ่งที่
บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระท
ลุงได้รับ ที่เราติดตามข่าวมา ในการชัดเจนของการปรับปรุง
โอ้ยประเด็น
ำท้องฟ้ามืดดำ
ของเราเนาะเราไม่อยากก้าวล่วงกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเราติดตามข่าวมาเรื่อยๆตั้งแต่
ไม่นานก็คง
วันน้องหายวันที่
จางหา
พ่อประกาศอะไรเงี้ยเราก็ติดตามมาให้กำลังใจตลอด
ย คงม
วันีที่
สักวัน
แม้กระทั่งตอนที่อยู่กกอกก็เข้าไปในฐานะ FC
ฟ้างามสดใส
นะคะ FC ก็ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่า
เอาความอับอาย
เป็นแบบนี้
พูดง่ายๆก็คือคุณแม่เชื่อในคำพูดแล้วก็เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของลุงพลมาโดยตลอด
ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้
ค่ะจากการที่ว่าเราสัมผัสแล้วก็เราก็เข้าไปตั้งแต่สมัย่เราเป็น FC
ทำผิด มีแต ความคิดหวังด
ไม่ใช่เป็น YouTube นะคะตอนที่เข้าไปหาลุงที่กกอกมันเป็น
ี ลุงพล คนนี
ช่วงที่เราเป็น FC ลุงแล้วก็เป็น FC ของผู้สูญเสียด้วยนะคะพอเรามาพบตรงที่ว่าเขาอยู่ด้วยกัน
้ นั้นมี แต่ความจริงใจ สวรรค์เบื้องบน
ในการที่เขาให้ข่าว อันนี้มันเป็นความใจว่าเฮ้ย
ช่วยดล ให้พ้นโทษทัน
มันมาเป็นแบบ มาโทษลุงเนี้ยเราติดตามข่าว
อาญา
เราก็เข้าไปในฐานะที่เราเป็น FC ไม่ใช่
สวรรค์
YouTube
ช่วยนำความยุ
เราก็ไม่ได้อวยลุงว่าฐานะเราเป็น YouTube
ติธรรม
นะคะ
หลังจากนั้นก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ย ติดตามมาตลอด
บาปกรรมดีชั่ว
ค่ะ เราก็ติดตามลุงจากที่เราเป็น FC ไปกกอกตลอดแล้วก็จะมาติดตามตามข่าวตอนนั้น
อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำ
ก็จะตามข่าวสื่อ
ไม่นานก็คง
คุณแม่เป็น บ้านอยู่ที่ปราจีนนะครับ
จางหา
ค่ะอยู่ที่ปราจีน
ย
แต่ว่า
คงม
เห็นว่ามาซื้อที่ดินที่นี่
ีสักวัน
ก็มาซื้อที่นี่นะคะก็จะมีที่ใหม่
ฟ้างามสดใส
แล้วก็ มาอยู่ที่นี่กับพี่
ครับ
เอาความอับอาย
อีกคนที่ก็อยู่ เยอรมัน
ไปจากผู้ชายคนนี
อะไรที่เป็น สิ่งที่แรงจูงใจหรือว่าสิ่ง้ที่คิดว่า
ไม่ได้ทำผิด
ย้ายมาอยู่ที่สกลนครอะไรเงี้ยครับ
ก็หนึ่งตอนนั้น
มีแต่ความคิดหวังด
เราไม่คิดว่าลุงจะย้ายมาอยู่ใกล้นะคิดว่าอยู่ที่กกอกการไปที่เดินทางไปกกอกมันก็ยากเรายังไปได้นะคะไปทุกอาทิตย์เวลาเรามีงานเราก็แวะไปหาลุงไปเยี่ยมครอบครัวลุงอะไรเงี้ยแต่พอลุงย้ายมาอยู่ที่สกลมันใกล้
ี ลุงพล คนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ ชัยพล คนนี
นะคะใกล้กับการเดินทางมันไม่ต้องขึ้นเขา
้ นั้นมี
ขับรถสามารถขับรถไปมาได้
แต่ความจริง
แล้วก็พี่เขาก็พี่ที่เยอรมันเนาะที่ให้สัมภาษณ์ช่องแปดว่า
ใจ ครับ
เขาก็มาซื้อที่ที่นี่
เชิญหน่อยครับ
นะคะก็เลยมาอยู่ด้วยกัน นะคะแล้วก็ให้เราย้ายมาอยู่ที่นี่
แอดมินน้อยมาให้กำลังใจลุงนะครับ
จาก การที่เราจะตัดสินใจย้ายที่อยู่สักแห่งใดแห่งหนึ่งไปเนี่ย
ลุงพันธุ์ไหนลุงพันธุ์
แอดมินก็ครบ2 ขวบเศษแล้วนะครับปีหน้าก็จะ 3 ขวบแล้วนะครับ
คือ มันเป็นสิ่ง ที่ยากเป็นสิ่งที่แต่ละคนก็คือ
โตวันโตคืน
มันไม่คุ้นเคยแต่เราจะต้องไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็สงสาร
นายพันธุ์ครับขอ
นี่ไม่ได้นี่
ครอบครัวลุงครอบครัวป้าเนาะ
เชิญครับนายพันธุ์ครับ
ไปซื้อกาแฟลูกหน่อย
หนึ่งเรา center ที่เด็กเราไม่ได้ center ที่ตัวลุง
ต้องมาตัวไปไหนครับนายพันธุ์ครับ
อะไรครับลุงพลสู้ๆ
ตัวป้าดูว่าดูครอบครัวลุงป้าส่วนมากแล้วเข้ามาแล้วก็จะดูที่น้องมากกว่า
พูดลุงพลสู้ๆ
เราสงสารน้องแล้วก็สงสารป้านะคะที่
เอาลูกดังๆดังไม่ได้เอาผ้าออกเอาผ้าออกลุงพล
ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่สกลนคร
ครับ
นะคะแล้วก็
ลุงพลสู้ๆเด้อ
มาอยู่ด้วยความที่ว่า ความคิดว่าทุกวันที่ลุงพาไปทำบุญ
ลุงพลสู้ๆเด้อ
เราไม่ต้องขับรถตลอดนะคะทุกครั้งที่เราไปทำบุญเราก็จะไม่ขึ้นรถตู้มาอยู่ที่นี่
ครับนี่ก็เป็น ความน่ารักน่าชังของน้องแอดมินนะครับ
ว่าส่วนใหญ่ก็คือใช้ชีวิต
ลูกสาวของเปรี้ยวนะครับ
ในที่ชีวิตก็ส่วนใหญ่มีการทำบุญชอบการทำบุญด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือลุงพาไปทำบุญเราก็ไปแล้วก็ใกล้เราขับรถมาตรงเนี้ยจอดที่ลานบ้านก็ห่างประมาณ3
ครับ
ลุงพันธุ์ครับด่วนครับ
กิโลแล้วก็ขับรถมาจอดที่ลานได้ขึ้นรถตู้หลายๆคนที่อยู่ที่นี่ก็เอื้อกันไป
นายพันธุ์ครับ
ที่ว่าก็คือมาอยู่นี่มีเพื่อน
อาจารย์เกริ่นเลยอาจารย์ผมจะได้
มีก็มีเป็นสังคมอีกสังคม
คลอไปด้วย
ค่ะเป็น YouTube ของ
หนึ่ง
หลังจากที่เรารอลุงพันธ์นะครับนักร้อง
วงสังคมของ YouTube เรา นะคะเราจะอดกันมั่งอิ่มกันมั่ง
นำวงอะไรดี
ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่อดนะคะพวกเราคือเราเฉลี่ยกันออกค่ารถ
ชื่อวงอะไรดีครับเราต้องคิด นะ เราต้องคิดชื่อวงช่วยกันนะเราต้องทำ
ลุงก็มี ลุงบอกว่าไม่ต้องเอารถตู้ไปก็ได้ไม่ต้องเอารถเราไป
ร้องไปเรื่อย
ร้องไปเรื่อย
ก็ได้ เอารถตู้ด้วยการทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
แต่หลายคนที่เขาเคยเป็น FC ลุงพลเหนียวแน่นมา
ชื่อวงชื่อแรกนี่ก็ เพี้ยนแล้วนะร้องไปเรื่อย
ก็เปลี่ยนใจกันไปเยอะ
ก็มันก็จะมีช่วงข่าวที่ลุงโดนที่สตช
ไหนมีใครแต่ง ชื่อวงได้อีกบ้างไอ้นุ
อันนี้ที่หันมาเป็น YouTube เนื่องจากช่วงที่ลุงไปที่สตชเนาะ
อย่าบอกนะ ฟอร์มตกชั้นน่ะ
ครับ
ที่ไปจับที่กรุง้เทพ
โอ ย
นะคะที่ส่งตัวกลับมาที่มุกดาหารเรารู้ว่าตอนนั้นลุงไม่ผิด
ครับ
แต่ที่ไปเพราะว่ามันมีการทำให้เขาไปเงี้ย
ครับ
เราก็ไปค่ะเราก็ดูแล้วเฮ้ยตอนนั้นลุงก็ drop ลงนะ
เรื่องจริงของ
ครับ
แต่เราเป็น FC เราก็เลย
คนชื่อลุงพล
ให้สัมภาษณ์
อยู่สกลเขาเป็นคน
กับ ช่องว่าเราติดตามเราไม่เคยเปลี่ยนใจ
ขยัน
ครับ
ต่อให้ลุงยังต่อสู้
ทำงาน ทุก
ที่เป็น YouTube หรือเป็น FC มาก่อนพี่ก็ยังให้กำลังใจลุงตลอด
ไม่เคยบ่นสู้ทนจนหน้าด
ก็คือไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจค่ะต่อให้เปลี่ยนหรือว่าต่อให้ชั้นอุทธรณ์ยังสู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะ
ำตะกรำลุงพลคนจริง ลุงพล เขาเป็นคนวานอน
ปี2 ปีหรือว่ามากกว่านั้น
สกลนครคือบ้านเกิดลุงพล
นะคะ เราก็ ติดตามข่าวเนาะในการมองของข่าวที่มองว่าการกระทำของบุคคลหนึ่งที่โดนแบบนี้กับที่
เป็นคนซื่อคอยใส่ใจผู้คน ขับกระบะ คู่ใจคนจน
ฝั่งหนึ่งนะคะเราไม่ได้อวย
ชีวิตสู้ทนใจ
ว่าเราก็มองความเป็นไปได้
พล วิภา
ตามที่มันเป็นตามข่าว
ลุงพล
ขอโทษครับที่บ้าน
ลุงพล
มีครอบครัวครับมีลูก
คนเลือดสกล
และหลานอะไร
อ๋อลูกพี่ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
เทือกเขาภูพา ลุงพล
นะคะแล้วก็ครอบครัวพี่ก็
ลุงพล
แฟนพี่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย
คนสู้อดทน
อ๋ออยู่มาอยู่กับแฟน
วิ่งชนปัญหา
ค่ะอยู่ที่บ้านสวนนะคะอ ไม่ได้ออกสวน
บางครั้งก็สนุกเฮฮ
ค่ะพวกพี่ก็จะ
ที่สอง
า
ติดตาม
ไร่ปลูกอะไรบ้าง
อยู่ตามประสา
<laughs> ก็จะมีทุเรียนมี
ลุงพล
โอ้ปลูก
ตอนนี้เริ่มปลูก
คนจริง
ทุเรียน
เอามาจากปราจีนมั่งเอาทุเรียนอะไรมาลองทดลองปลูกที่นี่มั่งนะคะก็ของพี่เขา
ลุงพล เขาเป็นคนสู้งาน แรงใจรายวันคือป้าแตนมนโอ
ค่ะดูแลให้พี่เขานะคะดูแลช่วยกัน
นานโอกาสมีความสุขชื่นชม
ของพี่เขาจะอยู่แบบ
หรือว่าย้ายมาอยู่คนเดียวอะไร
บางเวลาแอบร้องไห้สับสน
แต่ ลูกถามไหมครับทำไมแม่มาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาก็เคารพ
ชีวิตลุงพล
ก
ในการตัดสิน็ใจหรือว่า
คนจริงผู้ไทย
ลูกเขารู้ว่าเราติดตามคดีลุงตั้งแต่แรกๆนะคะแล้วก็คอยเป็นห่วงเราตลอดนะคะว่าเขาจะโทรถามเป็นไงมั่งแม่กลับไหมเขาก็ห่วงเราครอบครัวของพี่ที่ปราจีนพ่อแม่ก็ยังอยู่เขาก็ห่วง
จบ ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นกำลังใจลุงพล เดี๋ยวเราต้อง ทำเพลงทั้งหมดนะแล้วก็อ้าว
นะคะแต่เราอยู่มาอยู่
ยูทูบเบอร์มีใคร
เขาก็เห็นว่าเราอยู่ที่นี่มีความสุข
นึกชื่อวงได้ พี่ชัยชื่อวงอะไรวงเราน่ะ
เราก็อายุมากแล้วเนาะบั้นปลายของชีวิต
เดินไปเรื่อย
การทำบุญ การทำนั่นทำนี่
นะ
นะคะ
ชวนมาให้แต่งชื่อไอ้ลูก
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับช่องของพี่ช่องอะไรครับ
ช่องหนึ่งฤทัย Channel
ชื่ออะไรนะ
ไทย
เดี๋ยวขออนุญาต insert นะครับ
ชื่อวงอะไร
ก็คือทำ
ชื่อวงนี่ชื่อวง
เหมือนแบบ ไม่ได้แบบ
ไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวังรายได้อะไรจริง
ค่ะก็คือเรามาทำบุญอยู่กับเวลาลุงพาไปทำบุญที่ไหนเราก็
วงแอดมินน้อยวะ
ๆก็ไป
ไป
แล้วตังไปซื้อกาแฟให้ลุงหน่อย เอาตังไปซื้อกาแฟให้ลุงหน่อยไป เอาคาปูชิโน่แก้วนึงไป ที่เหลือไม่ต้องทอนนะ ทุกค่าก่อนทุกค่าก่อนทุกค่าก่อนค่ะ กาแฟหนึ่งแก้วนะ ค่ะ
อันนั้นน้องของแอดมิน ลูกไปเลี้ยงหลานของแอดมิน
บอกหวยมั้งอะบ่า
แต่ว่า อยู่ห่างจากที่
อยู่ห่างจากนี่3 กิโล
โอ้โห
ก็
ก็ที่พี่ซื้อ
มันมาตรงนี้มันจะติดนาเกลือ มันทำเกลือมันก็จะเหมือนกับว่าต้นไม้บางต้นมันก็รับได้ต้นไม้บางต้นก็รับไม่ได้ เราก็ทดลองต้นไม้ส่วนมากก็จะเอามาจากปราจีนมั่งเอามาจากระยองมั่ง
ทุเรียนปลาจีน
ทุเรียนที่ปราจีนเอามาทดลองปลูกดู
ก็คือเราทำผลไม้
ใช่
ถ้าไร่ละ
ก็มันจะถูกกว่าที่ปราจีนเนาะที่ปราจีนก็ไร่ละล้านเงี้ยค่ะไร่ละล้านไร่ละล้านนะคะที่นี่ก็130,000 140,000 180,000มาช่วงแพงคือลุงมาอยู่ที่นี่เลย
นี่คนนี้เอาไหม
อือฮึ
คนนี้ร้องไห้
อือเออพูด
ไม่เอาคนนี้หน่อยนิดเดียว
ค่อยพูดไม่เป็น
บอกนิดเดียว
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไป